นําเสนอหนึ่งในโครงการพระราชดำริเพื่อเป็นการเที่ระเกียรติของพระองค์ท่านวน่มเดินทา,บานงบนถนนสายยากแฝกไปกับพวกเรา5สตีได้เลยค่ะนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางบนถนนสาย,ยาแยกแฝงอี้ครับมาร่วมเดินทางไปบนถนนสายยากแฝกกับดิฉันนางสาวนัทวัตรวงหงยิ๊กค่ะและกระผมนายจินเมศวงใหญ่ลครับท่าพร้อมแล้วไปกันเลย นับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าจะมีไหมนะที่ลอยอยู่เองเฉยนี่คือพื้นที่แรกครับที่เราจะได้มาทําการศึกษาเรื่องราวและข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับยญ้าแฝกครับตอนนี้กระผมยือนอยู่ที่โครงการยู่าแฝกเกิมเกียนกองพันธ์ทหารราชที่4กอ,องทหารราชที่17ให้ผลตอบรับ เราอยู่กันที่หญ้าแฝกนะคะซึ่งเราจะมาพูดถึงลักษณะของหญ้าแฝกหญ้าแฝกนะคะภายนรล่าของหญ้าแฝกเนี่ยจะมีจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งที่จะช่วยในการปรับสภาพดินอีกทั้งนะคะยญาจุลินทรีย์เนี่ยจะช่วยในการให้หญ้าแฝกเนี่ยสภาพปรับปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ข้างได้รากของหญ้าแฝกนะคะเป็นรากเรียวยาวอย่างลึกเขา้าไปในดินโดยตรงเลยค่ะลกต้นนะคะจากการแักเกจเราจะพบว่าลักษณะลำต้นของหญ้าแฝก ตัดต้นตะไคร้ใชไหคะที่เราปลู่บริเบ้านของเราเองแต่ว่ามีลักษณะที่เล็กกว่าสนจงหวัเชียรานะครับจากข้อมูล,ล,มมมลเนี่ยเราพบว่าเมื่อห้แขกเจริญเติบโตได้สูงสุดจะมีความยาวได้ถึงสองเมตรได้หมครับ เราก็สามารถจะนําไปใช้ประโยชน์ได้มากมายเลยทีเดียวนะครับหนึ่งในนั้นคือการปลูกไว้เพื่อที่จะลดงารทังทลายของหน,น้าดินนั่นเองครับสภาพปัญหาของทรัพยากรดินส่วนใหญ่เกิดจากผิมวของหน้าดินถูกกัดเซาะจากฝนที่ตกลงมาและน้ําป่าที่ไหลบ่าช้าล้างเป็นจํานวนมากทําให้ดินสูญเสียความสมบมูรณ์บางครั้ง ยังก่อให้เกิดดินพังทลายซึ่งส่งผลเสียต่อหลายพื้นที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงตระหนักถึงสภาพปัญหาและสาเหตุที่เกิดขึ้นและทรงตระหนักถึงศักยภาพของหญ้าแฝกที่เป็นพืชที่ช่วยในการป้องกันการพังทลายของหน้าดินและอนุรักษ์ดินให้มีความชุ่มชื้นจึงได้พระราชทานพระราชดำริให้ดําเนินการศึกษาทดลองเกี่ยวกับหญ้าแฝกซึ่งเป็นวิธีการยายง่ายๆในการใช้เทคโนโลยีที่เกษตรกรสามารถดําเนินการเองได้ จากพระปรีชาสามารถที่ได้พระราชทานพระาราชดำริในการนำหญ่าแฝกมาอนุรักษ์ดินและน้ำจึงเป็นที่มาของการกล้ามุลหม่อมถวายรางวัล International Merit Award จากสมาคมอนุรักษ์ดินนานาชาติหรือ I E C A ในฐานะที่ทรงเป็นผู้นำในการใช้แญ่าแฝกในการอนุรักษ์ดินและน้ำึงป่ะส่ความสำเร็จและแพรหลายไปยายนานชาต สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเออแ่เธอดึงดูดฉันฉันดึงดูดเธอแสองดาว ก้าและดินเพื่อปลูกหญ้าแฝก 1. กํากำจัดวัชพืชและเตรียมพื้นที่2การปลูกหญ้าแฝกในช่วงต้นฤดูฝนพื้นที่ปลูกต้องมีความชุ่มชื้น3การเตรียมแนวร่องปลูกโดยการวางแนวร่องปลูกขวางความลาดชันตามแนวระดับขนานไปตามสภาพพื้นที่4การใส่ปุ๋ยหมกักรองก้นหลุมในแนวร่องปลูกเพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์แก่ดิน 5. การปลูกก้าหญ้าแฝกในแปลงปลูกโดยการใช้กล้าเพาะชำถุงขนาดเล็กใช้ระยะปลูก10เซนติเมตรหรือกล้ารากเบยใช้ระยะปลูก5เซนติเมตร 6. ความห่างของแถวหญ้าแฝกประมาณ1.5เมตร 7. กลบดินในแนวร่องปลูกให้ต่ำกว่าระดับผิวดินปกติเพื่อให้น้ำขังและซึมลงในดินได้8 ควรปลูกซ่อมแซมให้ได้แนวรั้วหญ้าแฝกที่เป็นแนยวยาวต่อเนื่องการดูแลรักษา 1. ระยะเวลาในการปลูกหญ้าแฝกควรปลูกในช่วงฤดูฝนระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน 2. การใส่ปุ๋ยจะช่วยทําให้หญ้าแฝกจเจริญเติบโตเร็วขึ้นโดยปกติจะใส่ปุ๋ยปีละสองครั้งใช้ปุ๋ยไดอมโมเนียฟอสเฟตและปุ๋ยสูตร15-15-15ในอันตราครึ่งช้อนชาต่อต้อน 3การตัดแต่งต้นหญ้าควรตัดแต่งใบอย่างสม่ำเสมอทุกๆ3-4เดือนเพื่อป้องกันไม่ให้หญ้าแฝกออกดอกช่วยให้หญ้าแฝกแตกหน่อเพิ่มขึ้นควบคุมไม่ให้หญ้าแฝกสูงเกินไปทำให้หญ้าแฝกคิดติดกันเป็นกําแพงแน่นและทําหน้าที่กรองตะกรนดินได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด4การดายวัชพืชในระยะแรกที่ปลูกควรมีการดายวัชพืช จะทำให้หญ้าแฝกเจริญเติบโตได้ดีและแตกหน่อเร็วขึ้นประโยชน์ของหญ้าแฝกต้นและใบ 1. ช่วยกรองเศษพืชและเศษตะกอนดิน 2. ใช้ทําวัสดุมุงหลังคา 3. ใช้ทําเชือกหมวกตะกร้าและอื่นๆ 4. ใช้เป็นวัสดุคลุมดิน 5. ใช้ทําปุ๋ยหมักราก 1. ดูดซับน้ําและช่วยรักษาความชุ่มชื้นในดิน 2. ดูดซับแร่าธาตุและอาหาร 3. ดูดซับสารพิษ4ช่วยปรับปรุงสภาพดินทำให้คุณสมบัติทางกายภาพของดินดีขึ้น 5. ใช้ทำเครื่องสมุนไพรและเครื่องปะทินผิว 6. ใช้กลั่นทำน้ำหอม 7. ใช้ป้องกันมแมลงศัตรูพืชตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณเชอนแก้วคุณเที่ยงนะคะหรือว่าแม่แก้วได้เลยนะคะการทำเครื่องตักสารบ้านกอสาว นี้เรากำลังทำอะไรกันอยู่คะแม่แก้วนวกนะคะชแล้วทำไมต้องนวดก่อนอะคะนวดให้สีมัมันสดใสค่าอย่างนี้วะแ่บอกค่าเกี่ยค่าอย่างนี้ค่าเกี่ยจะ จากการสอบถามแม่แก้วนะคะที่ถามว่าทําไมเราต้องลวกก่อนนะคะก็เพราะว่าที่เราต้องลวกก่อนเนี่ยเพราะว่าต้นหญ้าแฝกนะคะจะมีคมอยู่นิดหน่อยนะคะเราก็ต้องนํามาลวกก่อนเพื่อให้คมในเวลาหายไปเวลาเราไปทําเครื่องจักรารเนี่ยจะได้ไม่โดนคมของต้นหญ้าแฝกนะคะบาดนี้แล้วก็อีกอย่างนะคะก็เพราะว่าการลวกะค่ะเป็นการฆ่าเชื้อให้ต้นหญ้าแฝกได้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะคะทำให้ต้นหญ้าแฝกนะคะมีสีที่สดขึ้นด้วยะคะ่ะ สำหรับย้าแฝกที่ผ่านการต้มเสร็จแล้วนะครับก็จะถูกนำมาตากไว้ที่บริเวณที่ลงแจ้งนะครับซึ่งจะต้องใช้แสงแดดในการตากเนี่ยประมาณ3 4ถึงแดดนะครับก่าที่จะได้ที่แล้วก็จะนำเอาไปทำเป็นกับวิธีต่อไปนั่นเองครับยาที่ถูกตากแล้วนะครับจะถูกนำมาแยกเป็นขนาดวิธีการแยกขนาดเนี่ยเราจะต้องแยกยังไงครับในขนาดเส้นใหญ่นี่เป็นเส้นใหญ่นะครับ ครับนึอ1ต้นเนี่ยจะสามารถแยกขนาดออกมาได้เป็นเส้นใหญ่กลางแล้วก็เส้นเล็กซึ่งเขาอันแยกเนี่ยเขาจะแยกไปเพื่อเพื่อว่าไอ้เส้นใหญ่นี่จะเอาเป็นตัวตั้งเพราะว่าเขาจะสานอะไรอย่างนี้นะาสานตะกร้าหรือว่าสานของกระดาษหารอือว่าสานกระเป๋าแล้วก็เส้นกลางนี่เขาเอาเป็นตัวสานตัวสานแล้วก็วเส้นเล็กนี่ เ,เกเป็นใหญ่เนี่ยนะครับเขาจะใช้เป็นตัวในการตั้งเป็นเป็นฐานหรือว่าเป็นเสาหลักขึ้นมาเวลาเราทําเป็นรูปทรงของกล่องนะครับส่วนเส้นกลางเนี่ยเขาจะใช้ในการจักสานโดยรอบเส้นเล็กจะนําไปพันเป็นเบียวนะครับเพื่อนําไปตแตัดสำหรับวิธีการอมนะคะเราก็จะมาเอา เศษของหญ้าแฝกที่ได้แห้งแล้วแล้วก็นํากระมบถันมาใส่แล้วก็ได้จุดไฟแล้วใส่ไวต้ตรงใต้ตู้แล้วก็ปิดปิดปิดประตูเพื่อให้ควันได้อบเส้นของกระมถันสำหรับการที่เราอบอย่างนี้ก็เพราะว่าจะทําให้อ่าไม่ขึ้นราค่ะซึ่งเวลาเราใช้เวลานานมันก็จะเป็นเชื้อราค่ะและนี่นะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์เครื่องจักสารนะคะจากกลุ่มสตรีหญ้าแฝกบ้านกอซานะคะที่ได้ ทำขึ้นมานะคะก็มีหลายอย่างเลยคะ่ะมีทั้งตะกร้านะคะกล่องใส่กระดาษทิชชู่คะ่ะน่ารักมากเลยนะคะเยะแยะค่ะมีกระเป๋าด้วยน่าสนใจเลยทีเดียวค่ะยังไงก็ถ้าสนใจก็ามาหาซืาา้อกันได้นะคะด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันเปี่ยมล้นของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชที่ทรงมีต่อประสุภกิ์ชาวไทยมาโดยตลอด รวมระยะเวลากว่า66ปีในการครองราชของพระองค์พระองค์ทรง,งงานอย่างเด็เดเนื่อดโดยไม่มีความย่อท้อหลากหลายโครงการในพระราชดำริหลากหลายความคิดหลากหลายแนวคิดที่จะช่วยเหลือประดาน,นชาวไทยเสมอมาไม่แปลกเลยครับที่วันหนึ่งประชาชนชาวไทยจะมีโอกาสได้สนองพระเดชพระคุณมีการตอบแทนในความรักของพ่อที่มีต่อลูก ด้านหลังของกระมครับเป er ็นการจัดงานวันพ่อแห่งชาติเดาอนพุราช2555ซึ่งนี่เป็นหนึ่งในการตอบแทนความรักที่มีต่อพ่อหลวงของ